คาดหวังเป็นอย่างสูงเลยคิดว่าน่าจะได้ประมาณตื้นหนึ่งต้องคาด่ะพี่ยนไปกับมาเลเซียอ๋อปีนี้ก็อยากได้หน้าใหม่นาอหน้าเกากบะัวก็จะเบื่อแล้วนี่นะแบบจกสลากซื้อคำให้แกได้ไปแบบแหมสบายดีนอวันนี้มาเจอกับโทนี่เซนเกาเซ็นเคยนอนวันนี้โทนี่สิพาทุกคนไปเบิงบรรยากาศในฮาร์ในคีนีกของเฮาดอกเตอร์นิดนั่นเองซึ่งวันนี้จะพาไปเบิงว่าตามติสิบหมอว่าวันนี้หมอซีนี้ อย่างแน่สิมีกิจกรรมเลยว่าสิมีบรรยากาศนะฮะเลยว่ามีลูกค้ามาแมบใดเนาะมาเบิ่งนํ้ำกันเลยตามมาเลย <S <S 1> <S 1> มาเจอกับดาแรกกันเลยมาเจอกับสองสาวที่หน้าแบบ น่าฮาักและน่าสนใจหน้าดึงดูดของผู้บ่าวที่ว่าเขามาคิดดีเขาในตอนนี้เนาะมาเจอคนแรกกันเลยอ่ะในนำตวกันในมันพายซื้อเสียงนะวันแล้วใดเนาอะ,อะสบายดีซื้อสอนเดอเป็นเซลดรนิดเนาะแอสซอนมีความคาดหวังาไหรดว่าปีนี้แบบกระโจนท้ายปีของมอนิดมีความคาดหวังาไหใดในกับเมย์ผู้ที่จะแบบบันรงแบบฉะเงินให้นออี่อ่ะอรมาเกิดได้อย่างนี้ต้องรัก สี่รักห้าจรู้วาคาดหวักับเงินมันวันนี้แมนเงินยางเดียวแมนแล้วเอาหลักๆเลยแบบต้องการแบบว่าโบนัสปีนี้คาดหวังแบบอยากได้อย่างจังปนีิปี่ยนไปกับมาเลเซียเดี๋ยวเดี๋ยวไปยังก่อนอยู่มาเลีไปยังก่อะไปยังขึ้นอยากไปมาเลียกแบบอยากเจาะจแบบไปไปมาเลีเนาะอ่ะไปเปิดดอกเตอร์นีตสาขาสองู่ครับแต่ว่าเบอร์นี่มีน่าจะมีความแอบแฝงอยู่ในตู้ของมันมันบอก คนแรกได้โบนัสคนที่2ไปปืดอันคีนิกยูมาเล่เนาะคนที่3าม,มีเลยว่าบอกว่าราคาเลยต้องการเท่าไหร่คนวะคาดหวังเป็นยางสูงเลยคิดว่าน่าจะได้ประมาณตื้อหนึ่ง <c oughs> เดี๋ยวคนแรกคนที่สงพอแคนเนะสิบล้านสจาล้านคนที่สามมาเป็นตื้อเลยนะ่ะแรกแรกเลยก็คือแปลว่าปีใหม่นี่ก็มีเป้าหมายอยู่ว่าจะได้ของขวันมอนิดนี่จากเป็นอย่างกับโบโ้คือกันนี่หลายคนจับตาอยู่ที่กับมอนิดอ,อย่างเดียว เพราะว่าจะเป็นแบบมักเป็นแบบิ่นทีเซไพยเนาะทุกครั้งจะต้องมีเซไพ่ตลอดเลยแต่ว่าเท่าที่เดาๆมาปีนี้น่าจะได้จักบาทหนึ่งนี่แหละเท่าที่ได้ยินมาเมื่อน,นั้นล้มกันนหแต่พวกสิแมนแท้พอเนาะว่าจะบาทหนึ่งหรือว่านนจัก,กรัตสองกระรัตจังสิโอ้ยก็ได้ยินมาละลายอยู่เป็นเนาะแคชเชียร์บัญชีแต่ไ็ได้คาดหวังเอียงเพราะว่าก็ก็ลรุ่นก็ลรุ้นแต่ของขวัญปีนี้น่าวะมันนี้เสียให้อียงเนอยากคือกันเพราะว่าหลายคนก็จับตาแต่กะ ลุ้นๆนี่แหละท่าวันที่เสาหาอยู่แมนแมนที่เสาร์ห้าจะวางหูกันหรากจริมีการจุกสลัดปีใหม่แล้วกันจุกสลัดอ่าวันคริสต์มาสทุกคนคาดหวังไว้หลายวันนี้เตรียมเจอกันขึ้นไปเขาจะไปแบบระดมใส่มอลน,นี่เลยวันนี้จะได้งหูกันบริคารออาเลยเลยรีบบบมันคนบางคนยินกดดันบอแพนไปเบิ่งเลยแบบพวกซึ่งว่าตาอ,อยากเขียวใส่เวลาพนักถามถามพนักงานใส่แบบตาจึ้งใส่พนักงานใส่แบบได้คาดอะไรอย่างแมนเสียอยากค่อยๆเสียอยากสั้นหน่อยนึงอ่ะเอาจริงๆจริงๆจังๆแบบบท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 ต้องกิน ม่ได้คาดหวังอย่างเลยเพราะว่าเฮดเย่กิลนี่กะโอเคว่าทุกอย่างแล้วมีแต่ลุ้นอยากรู้ว่าเออของขวัญมันสิเป็นอย่างนี้นะหลายหคนก็คือแบบลุ้นว่าของขวัญวัสิเป็นอย่างอ๋อปีนี้ก็อยากได้หน้าใหม่เนาะหน้าเก่ากระหัวก็จะเบื่อแล้วนี่นะแต่ว่าเท้าวชีจะพังหูมาเนาะกะมีแต่มีมีนี่เดือนละหน้าเลยได้ที่ว่าเปลี่ยนหน้ามานี่แบบเปลี่ยนหลายก็โมอีหลีเลยหน้าใหม่ติ๊กขนาดโมูอีหลีก็ยังไม่ติ๊กขนาดโมตัวเอง คาดหวังสูงวไม่น่าซะดีวาละทุกคนเด็กได้หน้าไม่ปีไม่ต้องหน้าไม่มันบอกเดี๋ยวขึ้นไปไอซีบอกให้จัดการรถไปสะละไปไอซิบอกให้ไปเดี๋ยวเขาขึ้นมาเบิงมาบรรยากาศนะฮะแล,ะล้วก็ไปเบิงเซี่ยวสันสองเป็นโน้แนนมีทิปมองทิดไม,ม่เท่าไปสัมภาษณ์แต่ละคนเลยทำม,ม,มา ตอนนี้พวก็ได้ขึ้นมาอยู่สั้นสองของคลินิกเขาแล้วเนาะซึ่งว่าโทนี่จะพาไปบึงห้องชิตเมนแล้วก็จะพาไปสัมภาษณ์พนักงานมาพานักงานชิตเมนเพิ่นอยากได้โบนัสอียงจากมอนิกในท้ายปีนี้ต่มกันมาเลยคนแรกเลยเรามาเจอก็คือเป็นหัวหน้าชิตเมนเนาะอ่านะนนาำซื้อในซื้อมาจังใดซื้อเงินเบิกลองเลยว่าต้องอ่านเงินอยากถามว่าเงินว่าอ่าเอาเงินตอนนี้แบบว่าคิดแบบว่าอ่าแบบว่าท้ายปีนี้นะโบนัสที่ <ๆ S 1> ว่าอยากได้จังมอนิค่ะนะ อยากได้ยกโอ้โอยากได้ก็ต้องอยากได้แบบอะไรทำไมอยากได้แบบเงินคำาำแก้วจิเนะทุกคนที่สัมภาษณ์มาแบาบว่าเรื่องเรื่องหลักๆก็คือเป็นเงินบได้คาดหวังอย่างเลยกาความพอใจของโมนี่จะให้อย่างกระได้แล้วก็หลักๆก็เงินคือการทุกคนเลยทุกคนเลยเนาะ หลักๆถึงเงินเนาะเพราะว่าปกติเฮาก็ต้องเอาแบบน้ำใจของหมอหมอยังให้อย่างก็ให้เพราะว่าเป็นน้ำจิตน้ำใจของหมอสินะแต่หลักๆน่าจะอยากได้เงินเป็นบ่แม่หลักๆก็บ่มีหยังดอกอืมคิดว่าหมอนิดเด้อเขาสิให้บิ๊กโบนัสเออหยอกหยอกาะก็คืออีหยังก็ได้เนาะอีหยังก็ได้มันเป็นน้ำใจเนาะก็คือแบบหลักๆก็น่าจะ หูกันยูแหละเออเนาะทุกคนหูเขาคนในคลินิกหูยูเป็นเราเป็นเราโอเคเนาะเดี๋ยวทีมันบอกเมนทุกคนเลยนกที่สัมภาษณ์มาเนาะทุกคนก็คือแบบเงินเงินอย่างเดียวต่อไปไปเขาเตรียมพามาบุ๊คห้องมอนิทเลยตามโทนี่มาเลยทุกคนจะไปสัมภาษณ์วันนี้กันปามอนิคาดหวังอย่างใจตัวเองในปีนี้โอเคตามงมาตา้มา ปละธนเนออ่ะบเห็นละหายแวบเลยว่าเรื่องเงินบอกไว้แต่ก็จะไปหาหมอเนาะสัมภาณ์ผู้ส่วยหมอก่อ่ะวันนี้เนะเฮามาเจอกันเลยกับน้องปุ๋ยนั่นเองเพราะว่าก็คือผู้ที่แบบใกล้ชิดกับหมอเป็นแบบเป็นตีนเป็นมือให้หมอเล้แหละก็คือผู้ส่วยพยาบาลอ่ะสบายดีน้องเองซื้อปุ๋ยเป็นเป็นผู้ส่วยหมอเด้อแต่อีกอย่างสถานะโสดเด้อสดแท้หรือสดปลอบเอาดีๆสดแท้ละเนะผัวว่อยู่ผัว่ิญญาณแต่เมีย เมียอยู่โอยแติเมียอยู่เพิ่นวะให้มนิดอันแบบจกสลากซื้อคำให้แกได้แปบแบบนี่่าละครบคิดเทาครบคิดเดียวกันไอโมนิทแบบฝ้าบอกมนิดเด้อว่าแบบลูกน้องนะแบบอยากใส่คำ เพราะว่าหมอนี่ใส่เพชรเด้เขาก็ต้องใส่คำแ,แบบหมอใส่เพชรเนาะหมอนหมอใส่คำบพคือหมอก,ก็ต้องซื้อคำให้แบบแให้พนักงานใส่เขาใส่เพชรบพคือเขาก็ต้องใส่คำมนัมนเป็นอย่างถึงหมอบอกซื้อให้เดี๋ยวไอ้พาไปซื้อกันได้เนาะหลังตลาดเซาคัม,ลม <laughs> เลยเอาจากโลบอกเลยเดี๋ยวพาไปซื้อ เขาจะน้องกินอลไรอาเจียงโมนิทเนาะเงินเดือนเพิ่มก็ได้แล้วเงินเดือนเพิ่มก็ได้มันบออยากได้อย่างอีกแบบลักลักพิเศษเลยเป็นของขวัญเนาะท้ายปีนี้ก็คือโบนัสจะกัลลักห้าก็พอแล้วลักห้าบาทประมาณนั้นส่งสลึงซะวันใดเดทโอเคเจอกันหมนิเตอร์เฮาจอกันว่าต้องเจ้าเนแนเนอนเพราะว่าพนักงานทุกคนจะได้คำกับเงินอย่างเดียวเขาต้องตุ่งเป้าไปเลยคือว่าเงินเท่านั้น ครับว่าได้เงินบนยอมให้เอาคลิปนี้เป็นพยานไปเลยเนาะไปเข้าไปซ่อกบางโมนี้ไปจบเลยว่าพี่ยูห้องบอฟาพนักงานถามหาเลยว่าแต่เรื่องเงินตรงสัยนี่น่าจะมันหนีกระเจิงอยู่บนนอเอาบอยู่เอ้าไปใส่นอห้องเผาสงสัยได้ยินท่านสัมภาษณ์เรื่องเงินน่าจะบอยู่เดี๋ยวลองเบิรงว่าจะยู่ห้องน้ำบอโมนิทโอนิทเอ้าบอยู่ไปน้ำซอกร้านนี่แต่กระซ่อกน้ำน้ำมาตามมาเลย ตามมาตามมาทุกคนตอนนี้เขาเจอมณีละหู้เราลงแเรามารีอยู่เคาน์เตือไปไปจ่าอีกเราเลยมณีเบิ่งแมมเขาแล้วไปโซ่ขาอยู่ทึงระลงหลักลงมารีอยู่เคาน์เตอือว่าเรื่องพนักงานว่าเรื่องเงินละวันนี้เลยแต่เงินนขนาดเนาะอืมแล้วยิงคาบมาลีบอพนักงานว่าเรื่องเงินเราอยู่ในห้องหมอโบเห็นเลยเมื่อกี้นี่เห็นสีอยู่ทึงห้องโซ่ขาโบเห็นกระหัวพนักงานค่อยคาดฝันน่าจะ ปิดทานแล้วเขาไปนอนอทุกคนขึ้นไปเว้าเรื่องเดี่ยวกันไปเลยเมื่นี้คือแบบเรื่องเดียวกันเลยงองงว่เบิดทุกคนเลยงองแปวยงอเงินงอเงินเบิดทุกคนเลยเบ้าเรื่องงอเงินปุ๊บยากไปห้องซอกเบ้เห็นเงินเดือนก็ให้ทุกเดือนเงินเดือนพนักงานหมออยู่นี่บ่ได้เป็นน้อยเนาะก็ยังขาดเรื่องเงินอยู่ เขาไปเหดอยังไงพี่เราก็ไม่คาดหวังอย่างเพราะว่าฮู้อยู่แล้วว่าพนักงานเขาเป็นยังไงหลกัลกๆเขาเจาก็โอเคแหละมาเวียก็โอเคสวยยน่<า>สวยแนม <laughs> บอไม่อย่างเขาเจาก็โอเคเมืดแล้ว<ม>แต่ว่าถ้าคาดหวังกับคือซีแมน คือชี้นอย่างว่าดื้อให้น้อยลงเนาะพอบางครั้งก็ถือหายหมอหายไปเราไม่ได้คือคนอื่นหายไปเ้วแบบเออใจหายแล้วก็ไปอยากเฮ็ดเวียกอะนะแลดื้อน้อยลงเวลาไปสร้างสรรค์ก็อยากให้น้อยลงไปเล่นนั่นแหละเวลาเขาไปเล่นมาแล้วเนาะนอนเดิกเสร็จแล้วบัดมาเวียกแล้วบ่อยากมาอเอ๊งงนอนตื่นบ่ดได้ิ่นวาเฮาบ่เกีียดเฮา,เเาเไ่ได้แปเขาอยู่แต่เฮือนกันท่านะก็ข้อว่าตื่นบ่ได เตืนสวยมาเรียกกับประธานเตือนสวยป้าดู่นัานยเดี๋ยวตั้งแต่ว่ามาถูกเรื่องมาหนิรู้ชื่อว่าแป๊ะแบบเวลาบึงนะคือแบบเป๊ๆแบบมานี่มาสวยอย่างไนมานี่มาซารกมู้อแล้วอยากูคือการขาเจ้าคาดหวังอย่างพนักงานข้าวอยมอเท่าไหร่กรถามเขาคาดหวังแต่บูนอกบนัดดอกจะสวเมื่อนานหมอจะมีาโมนัสอีอย่างให้พนักงานนอนแต่ที่แน่ๆก็ น่าจะเป็นผู้ละสองแสนสามแสนบรต้องคาดหวังอย่างเพราะว่าปีนี้บอกเลยว่าหลายพอเบามอนิจัดติดมอนิบาบาทแตงฮันแตงฮันนี่ก็เมื่ไปเกือบว่า3ล้าน2อสล้านบาทละฉะนั้นพนักงานบอกไว้อย่ากสุขคาดหวังอย่างไรน่าจะเก็บเงินแล้วไม่ให้มอนิเออเราต้องคาดแลวังมอนิเก็บสองผัาปลาคืนนะจ๊ะพวกเจ้าสองข้าวเต็มบัดออกมาไล่ออกแมนอะไรพิกไปอีพิกไปกันเก่าพิกไปกันเก่าถึงไล่ออก หลายพูดงบพอใช่ปะให้โมนิดฝากซองโมน,นิดฝากซองข้าวจิกาเจแล้วลงฝากซองก่อนอ่ะฝากซองหมอเดยเดอร์เนาะซองยูทูปก็คือหมอนิดเนาะกิจตามหมอนิดคือบ่ได้มี<ร>คือห,หมอว่าแหละอย่าสู้คาดหวังอย่างอย่าสู้คิดว่าเข้ามาหาซองหมอนิดละคาดหวังก็คือมีสาระมีนู่นมีนันน่นบ่มีเนาะถ้าอยากเบิ่งในแบบว่ามีสาระซองอื่นถลายสาระมาซองนี้ แม่ก็ได้ไปชีเป็นแค่อนคลายสมองแ,มแล้วพ็เแบบแบ้ามบอกไปแบบว่าให้เบ่งบูมมอย่างเห็ดสิเนาะใหเบิ่งบรรยากาศว่าอ้าหมอผู้นึ่งเห็ดเวียงเนาะเห็ดเวียกว่ามีอย่างแน่อยู่กับพนักงานเป็นยังไงไปเที่ยวใส่แน่เดือนนึงหรือว่า เฮ็ดกิจกรรมอีกอย่างแน่อยากให้ติดตามแบบสี่หลายก่อนเป็<ใ>นบแบบเบื้องหลังหมอนิดไปว่าบางคนเข้ามาคิดเนาะโอ้หมอนิดเฮ็ดเรียกลูกค้าหลายแล้วนะนี่จะไดบ้บางทีแบบอันนี้ก็เป็น,นรบรรยากาศภาพเบื้องหลังว่าเฮ็ดเรียกแล้วเป็นแนวใดบางทีหมอกลงมากับแอกแหลกจังสิกรรมีเมือ่อยพนักงานกันแมนมันมันก็มีหลายๆลายลางโอ้ยโหดเอาฝากซองหมอนิดเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ฝาก subscribe ให้เฟิร์นเด้อแล้วก็ติดตามทางเฟซบุ๊กเนาะเฮาสิมีเพจดด็อกเตอร์หนิดบิวตี้เซ็นเตอร์รักษจะมีเอาฟีดบ่ว่าเอาดอกเจ้าไหนผู้บ่าวมาาเอออ้้ยยคคค่่่่ๆบใหหดก็น อยากได้ละคลิปต่อไปฝากติดตามะสายอันนี้จะไปขอค่ะดอกไม้คอยเทคอยบัวห้เดทค่ะต้องผ่านคอยกอนมีว่าไ <laughs> รเนาะลีนบบผ่านแล้วอ <laughs> โอเคนะ <im mon> บ๊ายบายเจอกันเอาบ๊ายบายกล้องในตีนต้องตัวเองนะเออ